ตัวนี้ยังไม่ฟาร์ม
ใช่ใช่ข้างในไม่ฟาร์มข้างในไม่ฟาร์ม
เนี่ย
เฮ้ย
แต่ด้าน
กูฟาร์ม
มีคนเข้าแล้ว
นอกฟาร์มแล้วนิดหน่อย
ตรงมึงมีคนเหรอ
มีคนมามีคนมาละมีคนมาละ
เข้าไปที่มึงเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันผ่านไปได้
ได้ไงวะ
เป็นได้เป็นได้เป็นได้ เฮ้ยมันกันน้องโลน้องโลระวังระวังระวัง
ไอ้เหี้ยไอ้นี่กูก็กันเหรอเดี๋ยวเชื่อว่ะ
ใช่ใช่ใช่
เบ่งได้ปล่อยไปไอ้เหี้ยเอา
ไม่ได้
อันนี้ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งที่สามแล้วครั้งที่สามละ
กูสามกูสามกูสามสามแล้วกูสามแล้ว เสียเวลาเสียเวลาอยู่ เสียเวลาอยู่เสียเวลาอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วเขามาโดนหมด
ออกนะกูออกตามนะ
ที่มัน ไม่ปล่อยเลยเฮียกูมีตีแล้วกูมีตีแล้ว
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะมันมีกระบองม่วงอะดิได้กระบองม่วงมา
ด้านบนด้านบน มันกลับไปมันกลับลงล่างกลับไป
ขอบองม่วง
เราเกินไปน้องเราเกินไปน้อง เพราะว่าเกมต้องเร็ว
เจอคน
เร็วไว้ดีกว่า อ่ะ
เนี่ยเต็มเลยตรงหน้ากูเนี่ย
ดี ที่ใคร
ตรงกูเนี่ย
ที่บินที่บินที่บิน ไป
ออกมา
นอไปรอเป็นมือที่สามอ่ะ
ตอนแรกมันเปิดวงอยู่อะดิ
รอ สองปีสองปี
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
นี่ตรงนี้นี่คนเดียว
เอาตัวลงเอาตัวลงเอาตัวลงเก็บมาเก็บมา
กูเบิร์นดิ
เอาไปที่เดิม
ด้านหลังกูด้านหลังมาก่อนปะ
เอาเลยเอาเลยตรงนั้นเลย
กูยังไม่ตีนะยังไม่ตีนะรออยู่
กูยังไม่ตีเหมือนกัน
เอ้ยนี่พี่กูตัวเป๊กว่ะ ใช้ประกันชีวิต เดี๋ยวละ
ตีให้ตาก้อย
ล้าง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 เอาล้างไม่ได้ กูแล้ว
จับให้จับให้
ไม่สายแทง
ตายหนึ่ง
กูโดนไซล็อกโดนไซล็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใครวะ ดูไว้ได้
มีคนจะซื้อไป หรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมันเชนตีไอ้เหี้ยอันติโล
โอ้ยตีโล กู
ชิปเลยชิปเลย
แตะไม่ออกแต่ไม่ออก ตัวไปอยู่ โอ้โห ยกอ่ะ
โอ้ยมาวะ
ดูให้
เบอร์ตีให้
ไปเลย
เอาตัวซ้ายตัวซ้าย
เรา
โอ้โหไม่ถึงไม่เห็น
ตายหนึ่ง
ต้องกู
ใครจะตาย ใครตาย
มีตรงนู้นไปใกล้ๆ
กระบอก
นี่มันนี่ เป็นได้ ไม่แรงได้ไงล่ะเงาคู่ทองอะไปโดจากใครมาไม่รู้เมื่อกี้
เราม่วงเหมือนกัน
เพื่อน
รับได้สวัสดีบถึงสายบินสายบินสายบิน สายยกสายยกกูสายยกกู ใส่กระทอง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 มาไหนใส่กระทอง
ไอ้เฮียโดนกูยิงไอ้เปรตเอ้ยมึงช่วยหนี
ใส่กระทองนะใส่กระทองที่กูโอเคโอเค โอ้โหไม่ทันเนี่ย กูมีตีนะกูมีตีกูมีตีกูมีตีช่วยกูมีตี เดี๋ยวกูเก็บหัวทองก่อนเลย
กลับให้พี่
ทีนึงทีนึง เดี๋ยวเก็บหัวทอง ไป มีทันทอง
สวย
ฝากกูพิวนะ
บอก
เอ้ยใช่เหรอ
กูเจอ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 
นี่ไกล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  ลิบตาลิบตาคนมีอยู่
นี่ฝั่งกูก็มีโอเคเอาฝั่งไหนเอาฝั่งไหน
ไม่ใช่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 ไม่มันหายไปละเอาฝั่งมึงอะไรฝั่งมึงอะไรที่สลิงไปอ่ะใช่ปะ
เอาโอเค เอา
ดาบคู่อยู่นี่
นะใครจะไปก็ไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่ ในพุ่มนี่เหรอ จริงด้วยไอ้เหี้ย
ใช่
รู้เรื่องไอ้เหี้ยใครไปก็ไป
แม่งได้ยินเสียงดังเอื้อกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังเอื้อกเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเลยเชื่อ
แสบ
แม่งไอ้เหี้ยกูงงกูนึกว่ากูไม่เชื่อสายตาตัวเองดังเอื้อกเลยหนู เบาๆดิ
มารยาท
นั่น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 
นี่
ไปละ
มึงอยู่คนเดียวกูปะใช่ปะ
ใช่ใช่คนเดียวกัน
เดียวคนเดียวคนเดียวกันคนเดียวกัน เข้าเลยเข้าเลย
ไม่ถึงดิ
เข้าแล้วบอก
อะไรน่ะมันปลดของตั้งไว้ด้วยโอเคถือว่าเป็นของชำร่วย
กระบอกบีมของมึง
ถือว่าเป็นของเส้นไหว้แล้วกันแต่มองข้ามไปแล้วกัน
เออมันฮิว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 นะมันฮิวนะมันฮิว
แล้วมองข้ามไม่ได้มองข้ามไม่ได้มาหยุดรออย่างนี้
ฮิวมัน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 ฮิว ฮิวแสดงว่ามันเจ็บมามันเจ็บมาแสดงว่ามันกำลังอ่อนแอ
กำลังมีคนตามมันมาด้วย
ใช่ ขึ้นไม่ได้กูเป็นไรเนี่ย
มันฮิวแบบนี้แบบว่าโคตรเอาเรื่องเลยวะ ไอ้สลิงโดนไปต่อไปต่อสลิงต่อไปพูดล่าง
โดนละ
ตัวละครที่วาร์ปได้ ตัว
กูหาไม่เจอ
อยู่ไหนอะ
บนหัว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 
ข้างล่างบนข้างล่างบนข้างบน ข้างบนข้างบนกำลังกินยากินยา กินยาอร่อย เข้าเลย
ไอ้เหี้ยอยู่นี่
โดด งง
ไอ้เหี้ยด้านล่างมึงเห็นด้านล่างป้ามีที่นึง
เห็น
ได้เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาด้านล่างไหม
ไม่ไอ้เหี้ยมันไม่สามไง
มันกำลังลากเราไปเจอใครน่ะ
เคลียร์ทางก่อนไหม
รอไปนึงรอไปนึงรอไปนึง
เคลียร์ทางให้ ลืม ลืมรำ
กูยิงมาแล้ว
ลืมริน
นี่ไอ้เหี้ยตัวนี้ยังอยู่นี่เลยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ทรายด้วยนะเป็นตัวทราย
กูอยากขยับ
มีทรายด้วย
เอา
เนี่ยไอ้ตัวหน้าไอ้ตัวหน้าไอ้ขอบนั่นน่ะทราย
ไหนเอา เอ้ย
นี่อยู่ข้างล่าง
นี่
มันเด้งออกมาข้างนอกแล้ว
ข้างล่างที่กูเห็นตัวเดียวกันเลยเห็นตัวเดียวกัน
คนละตัว
เอาเหี้ยตัวเดียว ไปตัวนี้ใส่ตัวใส่
มันชุดสีฟ้าเหมือนกันแต่มีทรายอยู่งี้เพื่อน
โอเคโอเคโอเค
กูอยากเอาไฟ
โอ้โหแม่งหนีกันแบบ จ้าละวัน
ไอ้ทรายอยู่นี่
เราจะมีวันที่เราโดนไล่ไหมเนี่ย
โอเคช่างแม่งเหี้ยกูกลับไปดูกูละ
ทรายอยู่ที่กูอยู่ทรายอยู่ที่กู
เออ
ทรายอยู่นี่ทรายอยู่นี่ แม่ง skin สีฟ้าเหมือนกันเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อเออ ทั้งรู้จักผลเลยกูเกเรเลย
กูถามจริงๆเหอะไอ้เหี้ยกูอยากได้ตังค์ซื้อสลิงละ กูไปซื้อสลิงดีกว่า
ทำไมโดนตายยอม
สลิงเหลือ 10 อัน
โดนตายก็ยอมอ่ะ
มาวัดฮิวด้วย
ยอม
ฮิวให้ผมด้วย เออพอแล้วไอ้เหี้ยนะมึง
เดี๋ยวเนี่ย
เลยตีที่3คนเมื่อกี้มึงก็ไม่แวะจะจับใครสักคนหนึ่งเลย ไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้ลิงวิ่งว่อนกันอยู่2ตัว
โอ้ยเมื่อยเมื่อยแล้วอ่ะไม่มือแล้ว
แม่งไอ้เหี้ยตัวหนึ่งไซตัวหนึ่งทรายสีฟ้าเหมือนกันแม่งพิวๆเหมือนกัน
ไม่มือแล้วอ่ะ
แล้วกูทันแล้วไงไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
โอเคไอ้เหี้ยมีคนเมมต่อดีกว่า
<laughs>
ไซหรือทรายตัวเนี้ย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวกูว่าไป
ไม่ได้ด้วยตายตาย
ตายกูตายตายตาย
เออทรายทรายทรายอันนี้ทราย
ตายหาแล้วไอ้เหี้ย โง่
เออคุมนี่ว่าโอเวอร์คอร์เนอร์
โอเวอร์คัมเมอร์ คุ้ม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  ไอ้เหี้ยมัน
มี
มึงเหรอวะ
ก็โดนกูซะ
แล้วมีคอร์สปุ๊กปิ๊กไหมเนี่ย
หิวบึ้มนึง
ไม่แล้วมึงก็ลดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะจูงกันไปสักพักหนึ่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอเค
กูวับ
นัวนัวนัว
กูจูไปแล้วค่อยวับเองได้
นัวนัวว่ะนัวนัวว่ะ
เข้าแล้วบอก
ใครนี่
โดนไหนงี้ โอ้โหวงวงวงเวงวงเวงเวงระวังวงเวง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยซวยกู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 ซวย
บอกระวังวงเวง เชี่ย ฮิวฮิวบึ้มนึงฮิวบึ้มนึง บึ้มนึงได้
ไอ้เหี้ยคนซวยจริง
ของจริงใจกูหายเลย
นี่อยู่นู้น มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้เยอะมาก
ขอปั๊มก่อน
ฟังไหนล่ะ
นี่นี่นี่ มันมีทั้งคนแอบและคนไม่แอบเว้ย
เออเอาใคร
ไอ้คนแอบมึงคิดว่ากูไม่เห็นมึงเหรอไอ้สัตว์
บึ้ม
ไปต่อไรต้อน
โดนเป็น พูดก่อนโดนเลยหลัง
โอเค
อันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน
อยู่คนละที่กับเพื่อน
ทำข่าว เพื่อนโอ้โหมันไม่ได้กู
ไป
เวทดีนะ
ใส่ตาย
เคลียร์ตัวระยะไกลให้
เปิด
ไม่มันเลื่อนทิ้งอยู่ ที่กูดีว่า ทัน โอ้ชิบหายเงียบงาน
โดน
ตาไปก่อน
โดน นิดเดียวเองอะ ลงน้ำก่อน
ทำได้
สวย
โดน เป็นได้
ที่ตาย
ทางนี้กูหมดนะ ดับคู่กูหมดละ กูโดนหกมาหน่อยกูโดนพยายามฮิว
ไอ้เหี้ยสามไม่โดน
ปล่อยบล็อก เป็นได้ มาชาร์จ ตีได้
อันตีแล้วตีแล้วกวนตีแล้ว
นี่ดีกว่า
ตายตายตายด้านหลัง
ตาย หลาตายหมดเลยเข้าวงได้ไหมเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่กูเพิ่งมาเก็บตัวหลัง
อ๋อ
นั้นใส่อยู่มั้ยไปดูศพมันได้
ไปต่อ
เผื่อมันได้อะไรมา
ไม่เจอคน
ยังไม่เก็บกุหลาบเลย เอาเก็บแล้วเหรอ
มึงเห็นหลังนี้ไหมหลังนี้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 มีคน
กูเจอคน เออเห็น
เมาหลังนี้ก่อนตัวน้ำ
ทัน
เป็นโคตรยากเลยอยู่ตัวเนี้ย
ระวังระวังโดนน้ำ
ยก
ไม่เป็นไร
โดนเป็นโคตรยากเลย
ตัวน้ำได้ปะตัวน้ำได้ปะ
โดนยกสอบโซ่ครบสามมายกครบสามอะ
ตามตัวน้ำได้ตามตัวน้ำได้ตรงมูหลามันจะไปเจออีกคนนึง ตามไป ตรงฝั่งไอ้ดอกมีไอ้ดอกอยู่นะไปดูมูหลาด
ได้ถอย
มันมีมูหลาดกับนั้นไอตัวฮาดีมูหลาด ตรงไปฝั่งไอ้ดอกสองตัว
เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวไม่บอก
ไม่นะมันไฟอยู่หมายถึงว่าแบบคน
เข้าไหนเข้าไหนเดี๋ยวยืนโพสอะไรได้
โดน
สวยไม่โดน
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห บาดโคตร
เจอสุดท้าย
เหลือ7 คนเหลือ7 คน ขอทองขอทองบีมขอทองขอทองขอทอง
เจอตัวนึง
ยิงมาละแล้วสวิปแต่ไม่ช่วยอะไร
โดนเป๊ะเหรอ
ได้
บอสโดนเป๊ะเดี๋ยวบอกนะ
ไปเลยไปเลย
สับอยู่วงไว้ผมสับ
โอ้กูตายกูโดนออกนอกวง
บีมเพื่อน กูแบกเอง
เรียกวงกลับมาเรียกวงกลับมามด สวยโคตรอันนี้
กูแม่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 
เอาเพื่อนมึงไอ้สัตว์
กูแม่กูแม่ ตายวะ
กูเอาเพื่อนมึงนะไอ้เหี้ย
สวยโคตรอันนี้
ไม่ค่อยดีว่ะ ดูแบบระยะไกล
มามดฮิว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 เลย
ดูแบบระยะไกล
สวย
ของเราไหม
ของกูของกู
งามงามฮดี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 
โดนโดนโอ้โหไม่โดน
ฮดีปิงหล่น ปิงไม่หล่นปิงไม่หล่นไม่อะไรไม่อะไรคิวคิวคิว
นี่มันฮิวมันฮิวมันฮิว
กูโดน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  มีดักทองอยู่ใน
โดนกูได้ไงวะเฮีย
อะไร
โดนอยู่โดนอยู่ไอตัวน้ำไอตัวน้ำหมด
โดน
มามอระวังด้วยมาระวัง
มีตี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 
สวย
ตัวสอง
ชื่อดาบคู่หมดแรงแล้ว
ตายหนึ่ง
แป๊บนึงนะขอดูตัว
นี่บนนี้บนต้นไม้ต้นไม้ตัวน้ำตัวน้ำ
ตายดิ
ดูเรื่อง ไปวะ ยืนบนยืนบนนะยืนบน โดนโดน
จบ
สวยโคตรไอ้เหี้ยโคตรมัน
ไอ้เหี้ยกูเท่
เชี่ย
มาก
โคตรมัน
damage เราโคตรเยอะอะไม่รู้ใครเยอะกว่ากูว่าคนมาตินค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
โคตรมัน
แต่ว่าทำไมโดนเบงยากอย่างนี้วะ ไม่โดนเบงยากมากเลยวะแต่ว่ามันเป็นเบงกันเอง
ไม่เพื่อนมาเป็นให้
เอาเพื่อนเบงให้อะ
มีตัวมาเป็นให้เออมีตัวมาเป็นให้
ตีเราเป็นคู่